สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ vivo นะคะ เครื่องนี้เป็น vivo s1 Pro นะคะ ซึ่งแบตเนี่ยมันบวมนะคะ บวมมากๆแต่มันโป่งออกมาเลย ตามปกติเนี่ยแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็วหรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ ตอนนี้มันแบตเตอรี่มันบวมนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมมันก็จะทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ เนี่ยฝาหลังตัวนี้นะคะอ้าออกมาเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ได้ทำการแกะแบตเตอรี่ตัวเก่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะคะ แบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ย จะสังเกตว่าหลังจากเปลี่ยนไปมันจะไม่ บวมจนดันฝาหลังออกมานะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในเนี่ยมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ ส่วนในนี้เซลล์มันเสื่อมสภาพมันก็จะบวมๆมีรอยขรุขระแบบนี้นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปก็จะสามารถใส่ฝาหลังได้ติดฝาหลังได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ชาร์จไฟนะคะ นี่นะคะชาร์จไฟเข้านะคะ ชาร์จไฟเข้า 1.6 นะคะ นี่ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ vivo S1 Pro นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ